อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำจำปาดะทอดกันค่ะ จำปาดะทอดของแม่เนี่ยแม่จะใช้มะพร้าวนี่มะพร้าวอันนี้มือล้างสะอาดแล้วนะคะ อันนี้แม่ใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้ว ประมาณสามช้อนโต๊ะพูนๆ กับเกลือหนึ่งช้อนชา แม่ก็บีบบีบนะคะ มะพร้าวนี่ก็ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยกรัม เดี๋ยวแม่จะใส่สูตรไว้ใต้คลิปนะคะ ขยำขยำเนี่ยให้มันมีน้ำกะทิออกมา มะพร้าวทึนทึกก็ไม่ค่อยมีกะทิอะค่ะ อ่าลืมไปแม่ใส่น้ำปูนใสมาด้วยเมื่อกี้บอกแล้วยัง ใส่น้ำปูนใส มาสองช้อนโต๊ะเพื่อเป็นตัวนำให้บีบน้ำออกแล้วก็น้ำตาลทรายละลายเกลือละลาย อ่ะตอนนี้แม่ขยำจนเป็นน้ำอย่างนี้แล้วเห็นไหมคะเนี่ยกะทิจากมะพร้าวออกหมดแล้ว แม่ก็จะใส่กะทิลงไป บีบอีก ขยำให้ทั่ว แล้วเราก็จะใส่แป้งค่ะ อันนี้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ขยำลงไปเลย อันนี้แป้งโกกิทอดกรอบค่ะ อ้าวเราขยำให้เข้ากัน เสร็จแล้วใช้น้ำปูนใสอีกนะคะ เทลงไปให้ท่วมเลย ให้คลุกคลิกน้ำคลุกคลิก อย่าให้แฉะเกินนะคะถ้าแฉะเกินเนี่ยเวลาชุบ จำปาดะแล้วมันจะไม่ติด ถ้าข้นเกิน มันก็จะแข็ง อันนี้เป็นสูตรของแม่เองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จำปาดะที่แม่ทำสูตรนี้เนี่ยทอดออกมาแล้วจะกรอบหรือจะเหนียว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ อ้าวสุดท้ายเลย ใส่ งา งาขาวใครจะเอางาดำก็แล้วแต่อันนี้แม่คั่วแล้ว เสร็จแล้วเราพักไว้สักครู่ค่ะ แล้วเราก็จะมาปอกจำปาดะกัน จำปาดะที่แม่ได้มาเนี่ยได้มาจากยะลานะคะส่งมาจากยะลา ลูกไม่ใหญ่มากลูกเล็ก เนื้อก็จะมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้มันวายแล้วนะคะรุ่นสุดท้ายแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปอกกัน การปอกต้องเอามือเนี่ยทาน้ำมัน แล้วก็ทามีดด้วยค่ะ ไม่งั้นจะติดเหนียวหนึบไปหมดเลย เอาลูกนี้ก่อน วิธีปอก คนอื่นอาจจะปอกไม่เหมือนแม่นะคะแม่ปอกอย่างนี้แหละ ถ่าย นี่นะคะ ปกติเนี่ยจำปาดะเนื้อจะต้องแน่นกว่านี้ อันนี้มันวายแล้ว หลานส่งมาให้จากจังหวัดยะลา สวนนี้มีบุญค่ะ เข้าไปใน เฟซบุ๊ก ก็จะรู้ มีผลไม้การเกษตรขายทุกอย่าง แต่ตอนนี้วายหมดแล้วค่ะ เราเปิดไฟกลางนะคะ ไฟกลางค่อนข้างอ่อน อ่า แล้วก็หยิบ ให้ติดแป้งนิดหน่อย หย่อนลงในกระทะ วางให้มีพื้นที่หน่อย อย่าให้ติดกัน นะ เราทอดไฟกลางไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเหลือง โอเค เราทอดไปเรื่อยๆ พอขยับได้เนี่ยเราก็กลับ ตอนที่เราจะดูว่าขยับได้เนี่ยขอบมันจะเหลืองนิดๆ เราก็เอาเขี่ยเขี่ยดู ถ้าขยับได้เราก็กลับเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จำปาดะทอดกรอบสไตล์ของครัวแม่นะคะ ใช้แป้งแค่สองอย่างเอง ลองทำดูค่ะ อ่า ทีนี้เรามาชิมกันนะคะ จำปาดะทอด บางคนก็ยังไม่เคยเห็นว่าเป็นยังไง นี่ข้างในเนื้อจะเป็นอย่างนี้นะคะ จำปาดะ ของหลานเนี่ย มันจะไม่มีเม็ด ปกติจะมีเม็ด เม็ดก็ทานได้ค่ะ เดี๋ยวแม่จะทานให้ดูว่ากรอบไหม กรอบดีค่ะ อร่อยดีค่ะ อืม กรอบใช้ได้เลยค่ะ ง่ายดีนะคะ แบบนี้ อร่อยค่ะ หวานหอม ลองดูนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แม่ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ